ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ เออเฮ้ยอีเวนอีอีมาจากไหนเนี่ยอีฟันก่อนอี มาดิ อีอย่ามาขัดจังหวะ อีเออโอเค ไปหาที่หมอหมอดีกว่า หึ วิชาดาบ เอ้ยเดี๋ยว อืมเอ้ยนั่นมาเปล่าเอาเปล่าเฮ้ยโอเคไปอะ เอ้ย นี่ก็ใกล้มืดแล้วเนี่ย น่าเออเออเออ เมื่อกี้ติดปลั๊กอะไรเนี่ย อืมเอ้ยต้อง อืมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม Chawin sek นะโอเค แนะนำแค่นี้แหละไปแล้ว วันนี้เออ เอ้ยให้พูดหน่อยก็ไม่ได้เอ้ยใครเนี่ย เอ้ย อืมเอ้ยมาเปล่าโอเค เฮ้ยตามตายตายแน่เฮ้ยตามตาม อืมเฮ้ยใครดักบ้ามีดักบ้าโอเคไม่มีโอเค อืม เฮ้ยนี่นี่แน่ อันนี้ผมจะมาเป็นซามูไร สัก หนึ่งวันแล้วกัน อย่าเฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า เฮ้ยปิดโอเค อืมเนี่ยมันทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงอะไรจากข้างบนเลยเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยมาจากไหนอ่ะฆ่าเปล่า อืม เอ้ยนั่นไม่ทำอะไรโอเค นั้นเราไปตามมันดีกว่า เอ้ยไปตามดีกว่าเฮ้ย เห็นมันขึ้นมาทางนี้นี่หว่าเอ้ยได้ยินเสียงฟันด้วยเอ้ย ตามไปตามไป เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยอีไอ้เบคอนตายก่อนแกน่ะตายไปนานแล้วอย่า เฮ้ยเมื่อกี้วิชาดาบของข้าไม่ทำนานพอ เฮ้ยไอ้ไอ้ผู้หญิงนี่อย่าเข้ามานะเว้ยเฮ้ยอย่าเข้ามา เฮ้ยข้าไม่ไอ้ไอ้ไอ้ฟันไม่โดนได้ไงวะเฮ้ยไอ้เดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ยไอ้ เฮ้ยนั่นมันโปจิตะ อ้าว เฮ้ยเอาละวิชาลอยอย่า ฮ่าฮ่า เอาละเฮ้ยได้เวลาวิชาลอยอีกรอบอย่า ตายซะ เอาเปล่าเอ้ยเอ้ยไอ้เบคอนมาจากไหนไอ้ฟันก่อนเฮ้ยไม่ อ่าฮะเฮ้ยไอไอเบคอนก็มาเฮ้ยนี่แน่นี่แน่ฟันก่อน เฮ้ยเข้ามาอย่า เฮ้ย ตายซะอุ้ยแหลกแหลกโอ้ เฮ้ยอย่าเอ้ยนี่แน่เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นอุ้ยจะตายเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยมาจากไหนกันเต็มเนี่ยเอ้ยจะตายแล้วอย่าเตะเอ้ยค่ะโดนเตะตายเลย เฮ้ยป่าเอ้ยโดนวิชาอะไรกันเอ้ยอะไรเนี่ยอ่ะ เฮ้ยเกิดก่อนก็ไม่ได้ เอาละ เฮ้ยใช้วิชาหลอยอีกรอบดีกว่า เอ้ยเดี๋ยวไอ้ไอ้พวกนี้ก็จะหลอยเฮ้ยไอ้ไอ้ผู้หญิงนี่ไอ้เออออกไปออกไป เฮ้ยใครจะปวกมาเข้ามาใครจะปวก เฮ้ยนี่สินะจะมาปวกใช่ไหมมาดิ มาดิมาดิ เอ้ยเอ้ย เฮ้ยตายแล้วเฮ้ย เฮ้ยไอ้นั่นนี่หว่าที่มันฆ่าเราเมื่อกี้ หึเจอนะแก เอาละเจอวิทาวิทยายุทธย่า เฮ้ยนี่มาจากไหนย่า เฮ้ย ย่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวยเอาละเดี๋ยวฆ่าหนึ่งหนึ่งย่า มาดิเฮ้ยมาดิ หนึ่งวินั่นย่าตาย เฮ้ยไอ้นั่น เฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่ามาดิมาดิเข้ามาอ้าวไปไหน เฮ้ยต้องเรียกตามไปก่อนเอ้ย เฮ้ยใครเนี่ย มาดิเป็นคนอีอีอย่าอย่า เฮ้ยอย่าเฮ้ย เฮ้ยวิทยายุทธอย่า อุ้ยมาดัก ตายอีกแล้ว เฮ้ยตายอีกแล้วเอ้ยไอ้นี่อืมไอ้เบคอน เอ๊ะคนละคนนี่หว่าเอ้ยมันไปแล้วโอเค เราก็ขึ้นไปเออ อืมเฮ้ยตรงนั้นเป็นสนามรบ เฮ้ยใครวะเนี่ย เฮ้ยไปดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยไปดีกว่าเฮ้ยมาดิ นี่ไอ้นี่เฮ้ยอู้แหลกแหลก เฮ้ย อืมเอ้ยนี่มันวิชาหมันนี่หว่าโอเค เอาล่ะฉันจะไปฆ่าไอ้เจ้าพวกนั้นเอ้ยตกอู้ไม่ก็ตก เฮ้ยขึ้นไปละเอ้ยใครวะเนี่ยเอ้ย โอ้ยนึกว่าจะมีคนมาฆ่าซะแล้วเฮ้ยไปดีกว่า เอาล่ะเราจะไปดอยหลังคนอื่นฮ่าฮ่า ได้เวลาหลอย เอ้ยเอ้ยอีกครั้งอีกแล้ว อืมฉันจะดอยพวกนั้นเฮ้ย ไอ้เบคอนมาจากไหนไอ้เบคอนเออตาย ตายไปซะนี่เตะซ้ำด้วย เฮ้ย อยากอืมฆ่าไอ้เบคอนดีไหมเฮ้ยฆ่าไอ้นี่ก่อนไอ้โอ้โดนนัดไอ้ อีอีมาดิไอ้พวกเวทเอ้ย เฮ้ยไอ้นี่มาจากไหนนี่ฟันก่อนเฮ้ยไม่ได้อุ้ยจะตายอุ้ยอุ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีไปสำนักก่อนเอ้ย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 ต้องหนีไปสำนักก่อนเอ้ย ไปฝึกวิชาเดี๋ยวฉันจะมาล้างแค้นแน่เฮ้ยทางตันนี่หว่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหมือนมีคนตามมาดิเฮ้ยเอ้ยนั่นไงคนตามมาเฮ้ยต้องหนีหนีเฮ้ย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 ตามมาไหมโอเคเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ตามมาใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ย รอดเฮ้ยตามมาไหมตามมาไหมไม่ตามโอเค เฮ้ย รอดจนได้ เอ้ย อะไรเนี่ยเอ้ย อืมโอ้โหค้างเลยอ่ะ อืมไม่เอา ฉันจะใช้วิชาสมุไรเฮ้ยอย่าฝึกอย่าอย่าอย่านี่คือการฝึกอย่า นั่นน่ะคือวิทยายุทธอย่า อย่า อย่าอย่า อย่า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 ยิงเตะอย่าอย่าเฮ้ยป้องกันด้วยเอ้ย อย่าอย่า อีค้างอีกแล้วอ่ะอย่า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  สามปีผ่านไปอะฮีฮีเอาล่ะข้าไปฝึกวิชามาเอ้ยอย่าโซสเต็ปอย่าอย่าโอเคไปแล้ว ฮ่าข้าฝึกมาตั้งสามปีแต่จะเก่งแล้วแค่สามนาทีเออ ไปดีกว่า เอาละ เพื่อการปกป้องเฮ้ยเตะนักขัง <laughs> ฉันมาแล้วไอ้พวกเวนอย่า เอาดิ ฉันจะไปหลอยไอ้นั่น เอ้ยเอาโดนฆ่าไปแล้วเฮ้ยเอาเอาเอาตายหมด <laughs> ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะไฮคิดาซันไงล่ะ ฮ่าฮ่าเฮ้ยใครมันเนี่ยอีนี่เนี่ยวิทยายุทธวิทยายุทธเอ้ยไอ้พวกสำนักกู เฮ้ยเนี่ยมันสำนักเด็กอะไรกันเนี่ยเฮ้ยอีอย่าเข้ามาด้วยอี เฮ้ยมาดิค่ายโหดกาก ไม่เมื่อกี้ไม่มีอะไรเมื่อกี้แค่การรีเซ็ตอะไรสักอย่างเนี่ยเลย นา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 ไม่มีอะไรจริงๆ น้ำตาจะไหล ข้าอุตส่าห์ฝึกมาสามปีทำไมข้าตายง่ายๆอย่างนี้เฮ้ยนั่นใครน่ะเฮ้ยไอ้เบคอน เอาละ อีฟันก่อนเอ้ยเอ้ยหันหลังอี เอาดิข้าจะแอคให้ทุกคนดูย่าเพราะฉะนั้นแพ้ฉันเถอะ ย่า เอ้ยย่า ตายอีกแล้ว ฉันตายอีกแล้วเอ้ยช่างแม่ง เอาละได้เวลาใช้วิชาที่ นี้แล้วสินะ เอ้ยเอาละฉันจะไปแก้แค้น หวังว่ามันจะอยู่ที่เดิมอ่ะนะ เอ้ยฉันมาแล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ยเด็ก เฮ้ย ตรงนั้นไม่มีใครมาเห็นแล้ว ไม่ใช่เฮ้ยฉันจะไปที่นั่นสนามรบ เฮ้ยอย่า เฮ้ยไอ้วิชาหมัดผ่านไปเอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เห็นคนอยู่น่ะช่างมันเถอะ เฮ้ยเอาล่ะฉันมาสนามรบละ What What the เฮ้ยเอาอีกแล้วตายอีกแล้วเอ้ย ช่างมัน เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นเอาล่ะฉันจะใช้วิชากังเอ้ยไม่ใช่กังฟู ฉันจะใช้วิชาซามูไรยังไงล่ะ เฮ้ย นี่ไงเฮ้ยอย่า เฮ้ย เฮ้ยเข้ามาเออ ฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันมาเอ๊ะเจอเหยื่อแล้ว เฮ้ยเหยื่อมาเอ้ยเอาค่ายนี่ก่อน เฮ้ยซามูไรซามูไรซามูไรเอ้ยมันล้มเออซามูไร เฮ้ยไอ้นั่น เราจะต้องไปฆ่าไอ้นั่นซามูไร สำนักอย่าอย่าไอ้พวกโดนไอ้โดนมานี่ฉันจะฆ่าแกตายซะ เฮ้ยเออเออเอ้ยเดี๋ยว ค้างแบบนี้อย่าบอกนะ นั่นไง ฉันว่าแล้วฉันต้องต้องตาย เฮ้ยไอ้เวรไอ้ เอาล่ะ เฮ้ยไอ้นี่ฉันจะฆ่าแกอย่าตายซะ เอ้ยไม่ตายได้ไงเอ้ยเออโอเคฮ่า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 อ้าวมัวแต่พิมพ์ฮ่าฮ่า easy เฮ้ย กลายเป็นนกเอ๋อแล้วเรา เฮ้ยฉันยังไม่อยากเป็นนกเอ๋อนะโอเค เฮ้ยใครเนี่ยเออนอนดีแก้ว แน่นี่แน่นี่แน่ อ๋อ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฉันต้องไปฆ่าพวกนั้น เฮ้ยถึงฉันจะตายก็ตาม แต่ฉันก็เกิดใหม่ได้อยู่ดีอ่าฮะอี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 มาดิเออ เออตายอีกแล้ว เออ น้ำตาจะไหลเฮ้ย ไม่เป็นไร เมื่อกี้เออ เออเดือพระเจ้าทำไมล่ะผมฝึกมาตั้งหลายปีอุ้ยอีย่าเวเน่มาปังหน่อยเอ้ยใครใครมาอยู่หลังอีเอ้ยให้ให้อีขอแอคหน่อยก็ไม่ได้แอคหน่อยก็ไม่ได้ เอ้ยช่างมาเถอะ เอ้ยไปแอคที่อื่นดีกว่า ขอแอคเออ วิสา เอาล่ะไปฆ่าคนต่อดีกว่า อืม เออจ้ะเฮ้ย เฮ้ยอย่า เฮ้ยนี่แต่เฮ้ยอย่าโอเค เอาล่ะฉันมีความมั่นใจขึ้นแล้วฉันจะฆ่าแกนี่แน่ตายซะ โอเค อู้หูตายซะเออฮะ go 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 ไป เอ้ย ไอ้นั่นอืมเข้ามาดิอ้าวไอ้แมวมาสินะ แมวเอ้ยไอ้แมวนี่แน่ฮะแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเอ้ย อย่าอย่าเข้ามานะเว้ยเอ้ยไอ้นั่นอ่ะอย่าเข้ามาไอ้เป็นคนโอ้มันมาแล้วมันมา เฮ้ยตายอีกแล้วเอ้ยเฮ้ยฉันมันเกิดตรงนี้พอดี เออ ตายอีกแล้ว น้ำตาฉันจะไหล ลงทะเล ไม่ ไม่ได้เอาใหม่ ครั้งนี้ฉันจะชนะให้พวกมันให้ดู ด้วยวิชาซามูไร อย่า อย่าเอ้ยอย่า เอ้ย เอ้ยเอ้ยสนเอ้ย เอออย่าตามมาวะเอ้ย เปิดอย่าตามมา เฮ้ย อย่าบอกว่าอย่าตามมาเฮ้ยเดี๋ยวฮ่าฮ่าฉันเห็นคนฮ่าฮ่า I see you <laughs> ตาย อ่าฮะ ตายไปจ้ะ โอเค จะเลย อืม เอาล่ะฉันจะไปใช้วิชาเหมือนเดิมดีไหมนะ วิชาดาบ คาตานะ เฮ้ย นี่คือวิชาที่ฉันก็ใช้มาก่อน แต่ว่าตอนนี้ฉันเปลี่ยนวิชาแล้ว เฮ้ย เย้ ฉันจะฆ่าพวกมัน ไม่ไม่กลัวแล้วก็ไม่อยากตายด้วยไม่อยากตายโอเค เอาล่ะถ้าฉันตายอีกรอบฉันจะปิดคลิปแล้วอะฮีฮีฮี เอ้ย มันต้องยุกก่อนไม่ใช่เหรอมันต้องพูดว่าข้าน้อยเอาล่ะ ข้าน้อยจะฆ่าพวกนั้นเอง ด้วยวิธีอะไรก็ตาม เข้ามาเลยอีแมวไอ้ดิไอ้โดนไปเฮ้ยตายซะเฮ้ยอ้า ที่พูดจะปิดคลิปเออนี่ขอสู้ใหม่อีกทีเมื่อกี้ไม่นับเนี่ยตายโอเค เฮ้ยไม่นับเอ้ยอย่าตายแกน่ะตายแน่เอ้ยเข้ามาอย่าอ่ะ นึกไม่ไหวแล้วข้า วิทยายุทธของข้ามันกระจอกเกินไปได้ยังไง ข้าไม่เข้าใจ ข้าน้อยน่ะไม่เข้าใจ เอาละข้าน้อยจะไปฆ่าไอ้พวกนั้นอีกรอบนะมั้ง หรือไม่ข้าน้อยอาจจะปิดคลิปก็ได้ไม่ใครรู้แต่ข้าน้อยรู้แน่นอน ว่าจะปิดคลิปตอนไหนไอ้ฮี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  เอาละ อืม เออจะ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  ปุ๊บปุ๊บ เอาละ เอาฉันจะฆ่าเอง อืมได้เวลาวิชาเอาจริงแล้ว ข้าขอใช้วิชานี้แล้วกัน เอาล่ะ ข้าจะใช้วิชานี้ในกำจัดพวกเจ้า เอาล่ะเฮ้ยมัดคาราเต้มัดคาราเต้เอาดิฉันมีมัดคาราเต้ข้าน้อยน่ะ คือผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดย่านี่เป็นไง เอาล่ะไปค้นมาคาราเต้ คาราเต้เฮ้ยอีนั่นคาราเต้เฮ้ยอีเบคอนตายเออสวย เอาล่ะคาราเต้คาราเต้เอ้ยค้างเอ้ยไอ้ผู้หญิงนี่มาจากไหนอ้า อืมเอาล่ะ ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับ ก็สำหรับคนที่อยาก <laughs> ไม่เอาดีกว่าโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โอเคลาก่อน บ๊ายบาย